สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ Inside the Body รายการที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกโลกของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเรา วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับฮีโร่ในร่างกายของเรา ขอเสียงปรบมือให้กับ B lymphocyte และ T lymphocyte หน่อยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นขอเชิญแขกรับเชิญแนะนำตัวเองหน่อยครับ ว่าแต่ละคนทำหน้าที่อะไรในร่างกายเราบ้างครับ
สวัสดีครับทุกคน ผมคือ B Cell ทำหน้าที่หลักของผมก็คือผลิตอาวุธสุดล้ำ นั่นก็คือแอนติบอดีที่ช่วยกำจัดเชื้อโรคครับ
สวัสดีครับ ผมคือทีลิมโฟไซต์ เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ช่วยควบคุมและกำจัดเชื้อโรคในร่างกาย
อื้อหือฟังดูน่าสนใจมากครับ แล้วจริงๆแล้วแอนติบอดีที่ B เซลล์ผลิตมันทำงานยังไงล่ะครับ
ง่ายมากเลยครับ พอร่างกายเราตรวจพบเชื้อโรค Helper T Cell ก็จะสั่งให้ผมเริ่มทำงานเลยครับ
มีครั้งไหนที่พวกคุณต้องต่อสู้หนักๆบ้างไหมครับ
โอ้โห เยอะเลย อย่างเช่นเวลามีไวรัสสายพันธุ์ใหม่เข้าโจมตี เราต้องทำงานหนักสุดสุด
เมื่อ B เซลล์เปิดโรงงานผลิต จะมีพลาสมาเซลล์เป็นคนสร้างแอนติบอดีส่งออกไปโจมตีเชื้อโรค และจะมี memory cell คอยบันทึกข้อมูลศัตรู ถ้าเชื้อตัวไหนเคยบุกเข้ามา จะจำมันได้ทันที เซลล์ทีผู้ช่วย คือเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่ เป็นหัวหน้าทีมของระบบภูมิคุ้มกัน คอยส่งสัญญาณกระตุ้นให้ B เซลล์ผลิตแอนติบอดีมาต่อสู้กับเชื้อโรค และกระตุ้น cytotoxic T cell ให้ไปทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อ เหมือนผู้จัดการที่คอยสั่งงานให้ทีมทำงานร่วมกัน เพื่อป้องกันร่างกายจากโรคต่างๆ
เซลล์ T killer เป็นประเภทหนึ่งของเม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์ชนิดเซลล์ทีมีหน้าที่ทำลายเซลล์ของร่างกายเอง เช่น เซลล์มะเร็ง เซลล์ที่มีการติดเชื้ออยู่ภายใน หรือเซลล์ที่เสียหายจากสาเหตุอื่นๆ
บางทีไวรัสก็ฉลาด มันเข้าไปซ่อนในเซลล์ของเราเอง ถ้าไม่มีฉัน กำจัดมันไม่ได้แน่นอน
Suppressor T cell คือเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งในระบบภูมิคุ้มกัน ที่มีบทบาทสำคัญในการควบคุมและระงับการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายเกิดปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันมากเกินไป ซึ่งอาจทำให้เกิดโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองได้
แต่ต้องระวังให้ดีนะ ถ้าพวกนายทำงานหนักเกินไป อาจจะเกิดโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองได้
สุดท้ายนี้อยากให้ฝากอะไรสักเล็กน้อยถึงคนดูหน่อยครับ
เราก็แค่ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี กินอาหารที่มีประโยชน์ และฉีดวัคซีน เพื่อช่วยให้ Memory Cell ของเราทำงานได้ดีขึ้นครับ
ขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่าน และขอบคุณทุกคนที่รับชม Inside the Body วันนี้มากนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ